สวัสดีครับผมซินแสอาโปครับฮวงจุ้ยมีชีวิตครับสำหรับ EP นี้อาโปจะมาเล่าถึงเรื่องของความคิดนะครับถ้าคุณคิดเป็นพลังจิตครับ Secret หรือว่าจักรวาลจัดสรรหรือกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ย นะครับที่พี่คนหนึ่งชื่อพี่หนิงเอลี่เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าจักรวาลจัดสรรให้เราได้มาเจอกันนะครับจักรวาลจัดสรรให้เราได้มาพบกันจักรวาลจัดสรรให้เราเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะครับเป็นคนรวยเป็นคนจนนะครับ ถ้าจักรวาลเนี่ยมันจัดสรรมาให้นะครับถ้าเราคิดว่าเราจะต้องเจอคนที่แบบยากไร้หรือคนที่ลำบากอยู่ตลอดเวลาแล้วพวกนี้มันก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านี้มาแต่ถ้าเราคิดว่า พรุ่งนี้เราจะค้าขายของดีขึ้นมีชีวิตดีขึ้นเดี๋ยวปีหน้าเราจะได้แต่งงานปีหน้าเราจะมีลูกเดี๋ยวก็มีครับมีสิ่งดีๆเข้ามาเขาเรียกว่าจักรวาลจัดสรร พลังจิตเนี่ยหรือกฎจักรวาลเนี่ยมันมีจริงถ้าเราคิดว่าโอ้ยเงินนี่หายากมากก็จะหายากจริงๆต้องคิดบวกครับที่ผมเอานำเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยได้โทรมาบอกว่าอโปช่วงนี้ลำบากช่วงนี้แย่อะไรเงี้ย เงินหายากนะผมก็เลยตอบคำถามเข้าไปว่าถ้าเราคิดว่าเงินหายาก มันก็จะยากมากแต่ถ้าเราคิดว่าเงินหาง่าย งานการงานเราดีนะครับเรามีลูกค้าที่ดีเรามีเพื่อนที่ดีมีสามีที่ดีนะครับมีลูกที่ดีจักรวาลมันก็จัดสรรครับให้เราเป็นอย่างที่เราพูดให้เราคิดนะครับถึงแม้ว่าปีนี้ดวงเราจะชงนะดวงที่ชงในปีนี้2563เนี่ยมีปีม้าปีหนูปีกระต่ายปีไก่ปีแพะ5ปีนี้นะครับชงแต่ถ้าคุณคิดว่าชงแล้วมันดีมันก็จะดีตามปากคุณแหละมันก็จะเป็นอย่างที่คุณพูดนั่นแหละว่าคุณพูดว่ามันดีมันเฮงมันรวยแต่ถ้าไม่ดีคุณบอกว่ามันไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้มันก็จะเป็นตามที่คุณพูดนะครับตามที่คุณพูดนะครับอโปวันนี้มาบอกถึงเรื่อง EP ของจักรวาลจัดสรรหรือพลังจิตที่เรามีคนเรามีพลังจิตทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเรามีไม่เคยเอาออกมาใช้ วันนี้คุณรู้นะครับว่าทุกคนมีพลังจิตของแต่ละคนของแต่ ตัวเองมีพลังจิตจริงนะครับใช้ได้จริงถ้าคุณคิดว่าวันนี้เงินหาง่ายชีวิตการงานคุณดีขึ้นเรื่อยๆสุขภาพคุณดีนะครับเดือนหน้าคุณได้แต่งงานเดือนหน้ามีลูก หรือว่าเดือนหน้ามีคนเอาเงินมาใช้หนี้หรือว่าเดือนหน้าเรามีเงินไปจ่ายหนี้อะไรเงี้ยให้คิดแง่บวกมากๆจักรวาลจะจัดสรรคุณเองยังไงข้อมูลอันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่หนิงเอลี่หรือ YouTube ของเธอคือฉันคือเอลี่ นะครับพี่คนนี้มีความรู้ความสามารถมากครับเป็นนักเขียนนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่งให้กับผมนะครับจนอโปเนี่ยคิดที่จะทำ YouTube ขึ้นมาแล้วก็นำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับสามารถไปติดตามเพจของพี่เขาได้หรือว่าช่อง YouTube ของพี่เขาได้ชื่อหนิงเอลี่ฉันคือเอลี่นะครับสำหรับขอบคุณสำหรับ EP นี้อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ให้อโปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอ EP หน้านะ ว่าอาโปจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ ก่อนจบ EP นี้นะครับอโปขอกำลังใจครับช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับแอดมินอโปคนหนึ่งครับเป็นน้องชื่อ AY อัปปะก้าเธอมีความรู้ความสามารถมากครับในด้านศิลปะนะครับแล้วก็เป็นนักยิมทีมชาตินะครับมีความรู้ความสามารถมากเด็กคนนี้มีความเก่งครับแล้วก็มีความสามารถจริงๆนะครับวันนี้ได้มาทำงานร่วมกับอโปขอโอกาสขอกำลังใจครับช่วยกดให้เธอด้วยนะครับ AY อัปปะก้าที่ใต้คลิปข้างล่างครับช่วยกดติดตามขอบคุณสำหรับ EP นี้แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ